น,นีให้ไ,หไหอโน้ตไส่เข่าลุ่มไปเนาะพี่น้องพา้าจ่ายเจ้ามันจนจอ้อนแรกเ้าจ่ายนี่กำลังรับฟ้าอยู่เนาะพี่น้องเอาป็นติ๊กอกน้องส่พี่น้องเขาเอาตัวนี้ไว้เนาะพี่น้องเอาแต่กินหน่อยนึงเนาะเบิ่์พี่น้องของกินไม่นิ่งหน่อยแท้นหน่อยว่าเนาะพี่น้อง ไ่ได้ี่มื้อนี้นะงัดแต้มเรอครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมืซีปอมไปเบอร์สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องยูทูปคำปั่นมาแล้วพีนาะตอนนี้มื้อนี้ก็เฮากว่าสิไปหาปลาเด้อพี่น้องเนาะเราไปติตตามาส่งมาเบิ้งน้ากันเลยพี่น้อง

ເດີມາເບີນໍາກັລດາບໍມ້ນນນຮົາກໍລຸມມຢູຮຢນາຫວລ້ນາພນ້ນໍ້ນະທ່ົາມາປາກໍປຸນໍ້ມນເດີພນ້ອນເລ Ở <laughs> đây nó khó khăn rồi sociedad, được sông thoát. Nhiful hay 3, ไอ้สมามสี่คนลุกไปเบิ้งว่ามีปาลปดดปาอยู่บ่้ามีปลาก็อหกสิบหกไปนี่ดูจดำปลาง่าไงๆที่น้เนะพี่น้องเลออ่ามนบรรยากาศงามด้ลย่นอง マッシュウェイ How loud, d o n o u How long? t i n are c k e n t a r l l o u t a o n k e i n t c u a No i t h I n o i t good one. You o w e

Ôi, nga gây bóp vật chưa ngập hội gây gây ngay nó hoa ngay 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 cái ngay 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 Gặp mặt cọc của chị này mặt bọc cọc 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 Ngā nô tia nham để bụi tê mã ngọt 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 không ngọt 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 ก็เจ้าเออพัดมันยังบุ้งเลยพี่น้องอือย่าเยนอาทิตยเฝ้าอิตาจ่ายจ้ามาจัรแ้อ่อจ่าักพี่น้อเด้อักพีน้อเด้อนลยเออพี่น้องนี่ตอนนี้ก็เขาด้ซันนี่แล้วพี่น้องนี

เขาจะไปต่ปปอิปปี้ใจะแค่ไหนนี่เอานี่เอาก็สศรีรังกิดนด้วยพี่น้องนี่อเอาได้ปลาสนีแล้วดีใจมากๆเลยมื้อนี้เอาใส่หัวสีคล้ายแล้วก็ใส่ขินใส่ชุบป,ปีก็อด้วพี่น้องอข้าแต่ตัดตัวเราดีหมดข้าจะฟังนะ

True khi đi ở chi ti hoặc khé, tao bè là lên thơ cho cái cái tìm cái kiếm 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 mấy cái kiếm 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 lấy kiếm à, kiếm phải là kiếm kiếm

ตอนนี้เขาคนล้างไหวน้องพี่น้องยังโบโฟุเทอเด้อพี่น้องช่วนึงก็ไปหาปลาต่อน้องพี่น้องช่วนึ่งมันแตกกินน้องพี่น้องในนักโวยก็ใหญ่ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ้ยเบิเ<อ>ร์นพี่น้องเขากินไม่นี่หน่อยแท่นหน่อยว่าเนาะพี่น้อง

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ